สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการทำคลอดให้ควายสาวนะครับนะ ซึ่งเป็นช่วงที่ผมกำลังจะปล่อยควายฝูงออกไปและเล็มหญ้าก็เกือบจะเที่ยงวันแล้วนะครับ ผมมาดูแล้วเห็นควายนะครับนะนอนเหมือนกับไม่ค่อยจะดุกดิกไม่ค่อยจะดิ้นนะครับนะ ผมมาไล่ลุกพอดีเท้าสองข้างโผล่ออกมาแล้วนะครับนะเท้าหน้า แต่ปากกับหัวยังไม่โผล่นะครับนะ ผมมาจับดูแล้วว่ารู้สึกว่าค่อนข้างที่ปล่อยให้คลอดเองนั้นค่อนข้างที่จะลำบากนะครับนะ หรือต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะเป็นควายสาว เพราะช่องคลอดของแกนั้นแคบเกินไปนะครับนะลุงบุญส่งก็ใช้เชือกนี้นะครับนะผูกนะครับนะผูกเท้าหน้าทั้งสองข้างนะครับนะดึงคนเดียวดึงไม่ไหวแน่ครับนะลุงบุญส่งก็มาใช้วิธีการที่ไม่ต้องออกแรงเท่าไหร่ ลุงบุญส่งก็มัดเชือกติดหลักนี้นะครับนะแล้วแม่ควายนั้นเขาโหนเองนะครับนะเขาดิ้นนะครับนะ หมุนไปก็เหมือนกับเป็นแรงดึงให้ลูกออกโดยปริยายนะครับนะลูกแกก็หลุดพ้นลงมานะครับนะ จากท้องแม่แกก็ยังถ้าไม่มีลุงบุญส่งอยู่นั้นก็เหมือนกับตัววันพุธนะครับนะที่ออกมาคอพับ วันนี้ก็ตกลงมานั้นคอพับเช่นเดียวกันนะครับนะแกก็ไม่ดิ้นไม่ดุกดิกไม่อะไรเลย ผมก็ว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไรถึงแกถึงไม่ดิ้น ผมก็จับเขย่าหัวนะครับนะได้ประมาณสัก 5 นาที แกก็เริ่มหายใจแล้วก็แกเริ่มสลัดหัวขึ้นครับนะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องของการช่วยคลอดของควายสาวที่ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับนะเพราะว่าแกยังไม่ผ่านการเลี้ยงลูกนะครับนะแต่ทีนี้ในเรื่องของจริงๆแล้วตอนที่แกยัง ลูกยังไม่คลอดนะครับนะ แกคุ้นมากนะครับ ควายนะครับนะ คุ้นและแกก็ ผมจับเต้านมจับอะไรแล้ว แกก็ให้จับนะครับนะ นี่ก็เป็นลักษณะแม่ควายที่จะเลี้ยงลูกดีนะครับนะ เป็นควายสาวรู้สึกว่าแกเริ่มทำความสะอาดลูกคือเลียลูกนะครับนะ ให้แห้งนั่นเองนะครับนะ อันนี้เป็นในเรื่องของถ้าลุงบุญส่งไม่ช่วยนะครับนะ ไม่ทราบว่าครึ่งวันหรือที่เจ้าของไม่ได้ดูแลนะครับนะ นี่ก็ควายฝูงยังไม่ได้กินหญ้าครับนะ ค่อนข้างที่จะเข้าเที่ยงวันแล้วนะครับนะ นี่ก็เป็นในเรื่องของปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับนะ ที่ผู้ช่วยในเรื่องของคนดูแลลูกชายนั้นโทรให้มาก็ยังหายเงียบอยู่ ไม่รู้ว่าไปที่ไหนก็ไม่ทราบนะครับนะ นี่ก็เป็นในเรื่องของอุปสรรค เพราะลุงบุญส่งเคยพูดว่าคนรุ่นใหม่นะครับนะ แบบลูกชายของลุงบุญส่งนั้นค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าให้ข้อมูลหรือให้ข้อแนะนำนั้นค่อนข้างยากพอสมควรครับ แนะนำให้พกโทรศัพท์ แกก็ไม่ยอมพก นี้แหละครับนะ คนที่ไม่ เขาเรียกว่าไม่พัฒนาตัวเองนะครับนะ ก็การติดต่อสื่อสารก็ยาก เหมือนกับอยู่คนละโลก อยู่คนละประเทศ หรืออยู่คนละซีกโลก นี่คือการพัฒนาเทคโนโลยีนั้น มันก้าวไปจนสุดกู่แล้ว แต่ลูกชายของลุงบุญส่งนั้น ยังถอยหลังไปอยู่ในเรื่องของ เขาเรียกว่ายุคมืด ยุคที่ยังไม่มีเทคโนโลยี นี่คือความ เขาเรียกว่าความหยิ่งในทิฏฐิมานะของตัวเอง ไม่ยอมฟังความคิดเห็นของคนอื่น ไม่ยอมฟังในเรื่องที่คนอื่นพูด ให้จบเรื่อง ให้จบในเรื่องของข้อมูลว่าทำไมถึงเขาพูดอย่างนั้น เขาแนะนำอย่างนั้น เขาไม่ฟังให้เสร็จเรื่องนะครับนะ ก็เป็นในเรื่องของการโต้แย้งโต้เถียงนะครับนะ ใช้อารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมา นี่เป็นข้อผิดพลาด ลุงขอฝากเป็นข้อมูลในเรื่องของเพื่อนๆ FC หรือลูกๆหลานๆทุกคนนะครับนะ ที่ไม่ค่อยยอมฟังนะครับนะ พ่อแม่ที่ให้คำแนะนำสั่งสอน เพราะอะไรครับ เพราะพ่อแม่นั้นเขาประสบในเรื่องของ เขาเรียกว่าปัญหาอุปสรรคมาก่อน เขาย่อมรู้ ถ้าทำอย่างนั้นจะต้องเจออย่างนี้ นี่คือในเรื่องของคนรุ่นใหม่ จะต้องทันต่อเหตุการณ์ ทันต่อในเรื่องของโลกเทคโนโลยีครับ ผิดกับลุงบุญส่งนะครับนะลุงบุญส่งอายุ 70 กว่านั้น นะครับนะเทคโนโลยีนั้นมันช่วยในเรื่องของ ย่นระยะเวลาการทำงาน ย่นระยะการสื่อสาร ย่นระยะในเรื่องของ การเขาเรียกว่า ทำความเข้าใจถึงจะอยู่ไหนข้อมูลก็ส่งถึงกัน นะครับนะให้รู้ ให้ได้ศึกษาให้ได้ เขาเรียกว่าเรียนรัดครับนะไม่ต้องไปค้นคว้าด้วยตัวเองนะครับนะ เพราะคนที่เขาทำงานประสบความสำเร็จแล้ว เขาย่อมผ่านหนาวผ่านร้อนผ่านอุปสรรคผ่าน สิ่งต่างๆนั้นมามากมายนะครับนะเขาถึงมีข้อแนะนำมีข้อ ปฏิบัตินะครับนะให้เรานั้นได้ใช้ข้อมูลในเชิงรัดนะครับรวบรัด และก็ได้ผลและประหยัดเวลาที่สุดนะครับนะนี่คือในเรื่องของ การใช้เทคโนโลยีมาช่วยพัฒนา ถ้าเราใช้ให้ถูกต้องถูกในเรื่องของ การใช้งานนะครับนะก็จะ เขาเรียกว่า ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดในเรื่องของ การดำเนินชีวิตได้มากมายครับ นี่แม่นะครับนะพยายามเลียลูก ก็ลูกก็ลุกขึ้นได้ นะครับนะในระยะหนึ่งแกก็ล้มลงไปอีก นะครับนะนี่เป็นในเรื่องของ การ เขาเรียกว่าการ ประสบการณ์ข้อมูลนะครับนะที่ลุงบุญส่ง ถ้าปล่อยให้แกนอนคลอดเองนะครับนะ ป่านนี้ลูกยังไม่ได้ออกจากท้องแม่นะครับนะลุงต้องผูกเชือก นะครับนะ ที่ขาหน้าเราผูกแล้วเรา ก็พยายามอย่าให้เชือกหลุดได้นะครับนะ พอแม่แก ดิ้นวนหมุนตัว ก็เหมือนกับดึงตัวลูกออกมาโดยปริยาย นะครับนะนี่คือในเรื่องของข้อมูลที่จะให้เพื่อนๆ FC ลูกๆหลานๆ หรือเพื่อนๆที่เลี้ยงควายจะไปแม้จะเป็นควายฝูงหรือไม่ฝูงหรือต้องการที่ขยายพันธุ์หรือ ต้องการ ลูกควาย หรือแม่ควายที่คลอดลูกโดยที่ ไม่ต้องใช้เวลามากเกินไป ถ้าแม่ควายใช้เวลาเขาเรียกว่า ลูกยังไม่ออกเบ่งใช้เวลาเบ่งมากขึ้นมากขึ้น ลูกก็ยังไม่ออกนั้นอันตรายครับ เพราะแม่นั้นก็จะหมดกำลัง ลูกนั้นก็จะอ่อนแรงไป เพราะ แกยังอยู่ หัวโผล่แล้วแต่สายดือยังไม่ขาดนั้น แกก็ยังหายใจทางแม่ได้อยู่นะครับนะเราไม่ต้องตกใจ แต่อย่างไรนั้นขอให้หัวนะครับนะ คล้ายแนมขามาขาหน้านะครับนะ นั้นแสดงว่าเขาเกิดนะครับนะตามธรรมชาติครับไม่ผิดธรรมชาติ นะครับนะ ถ้าตราบใดที่หางโผล่มา เท้าหลังไม่โผล่นั้นอันตรายครับ เราต้องจัดเขาเรียกว่าจัดในเรื่องของระเบียบลูกนะครับนะ อันนี้เวลาไม่พอนะครับนะที่จะอธิบายในโอกาสข้างหน้า ผมเจอมาเคสหนึ่งนะครับนะที่เอาตูดออกมานะครับนะไว้โอกาสข้างหน้า ผมจะเล่าให้ฟังครับนะนี่แกไม่ผิดธรรมชาติแต่แกนะครับนะลูกตัวโตแล้วก็ช่องคลอดแกเขาเรียกว่าแคบมากนะครับนะถ้าปล่อยให้แกนั้นเอง อันนี้น้ำคั่งนะครับนะเพิ่งออกนะครับนะน้ำค่ำออกทีหลังครับนะ อันนี้เดี๋ยวผมก็ขอหยุดเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ โอกาสต่อไปนั้นลุงบุญส่งก็จะได้ให้ข้อมูลในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการทำปศุสัตว์ในเรื่องของฟาร์มควายครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ